เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับท่านกำลังรับชมช่องจูโฮมมิ่งสำหรับวันนี้จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของการฟาร์มเบื้องต้นครับในเกม Roblox ใน map Legacy Piece นะครับแต่วันนี้พี่จะมีแจกโค้ดก่อนนะครับก็จะมีสามโค้ดนะเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นจอให้นะอ่ะเห็นยัง ก่อนที่จะไปสอนฟาร์มนะครับพี่ก็ฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องจูโฮมมิ่งไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปฟาร์มเลยครับ let's go เปิดมาเกมมันก็จะมีเอ่อ cutscene ในเรื่องให้เราได้เสพกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่บทเรียนการเล่นนะครับประมาณนี้นะครับเกมก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นแนวฟาร์มแบบมี story ผสมนะครับ quest หลักๆก็จะเป็นแนว storyline ครับผมตอนแรกผมแนะนำให้ทุกคนตั้งค่าปิดกราฟิกสำหรับใครที่โทรศัพท์หรือว่าเล่นในมือคอมที่แบบ low end อะเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยทุกคนนะเพื่อจะได้แบบว่ามีเงินไปซื้อของต่างๆนะครับแนะนำว่าให้ซื้อดาบก่อนนะครับผมก็จะซื้อดาบไปสักเล่มหนึ่งเพื่อที่จะได้แบบมีอะไรเล่นในช่วงต้นเกม ตรงนี้ก็จะมี log post แล้วก็มียานะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ซื้อตอนช่วงแบบว่าเอ่อเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องแล้วหรือ story เสร็จแล้วนะครับ story ก็จะแบบเป็นเน้นทำ quest active แบบเดินต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่โค้ดเสร็จแล้วก็จะซื้อดาบสักอันละกันเดี๋ยวผมขอคิดก่อนจะเอาดาบอะไรดีนะ เอ้แต่สีเขียวนี่ก็สวยนะครับเดี๋ยวเราซื้อไปสักเล่มแล้วกันไป แปดร้อยห้าสิบโอเคไม่แพงครับเพราะพอใส่โค้ดแล้วก็จะมีเงินเยอะขึ้นไป นี่ผมก็จะใส่ ดาบให้ดูนะทุกคนเนี่ยก็จะมีดาบแบบนี้เห็นปะในกระเป๋าแล้วก็คลิกซ้ายสองครั้งนะครับก็จะเป็นการใส่ดาบนะครับ มาสู่บทเรียนการเล่น quest ครั้งแรกครับก็จะมีอ่า quest ในเรื่อง story เราก็จะสามารถกดรับได้ ซึ่ง quest แบบนี้ก็จะเป็น quest storyline นะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะแต่มันจะเป็น loop แบบทำวนทำวนอ่ะแต่บางคนก็จะใช้ trick แบบว่าเหมือนพอเรา มันจะมีบางจุดอะที่มันเป็น quest ให้เราต้องสู้กับมอนแต่ quest เนี้ยคือเราต้องไปส่งจดหมายอะไรเงี้ยใช่ป่ะพวก quest ส่งของเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเป็น loop ไว้มันช้า ผมแนะนำให้ทำเป็นแบบ ไปหา พยายามเล่นไปสักแป๊บนึงก่อนเราจะเจอ quest ที่มันแบบให้เราตีมอนตีอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะพอเราทำ quest เสร็จแล้วมาส่งกับเจ้าของ quest อย่างเงี้ยแล้วก็จะสามารถกดยกเลิก quest ได้มันก็จะไวครับอันนี้ก็ดูตามผมนะก็จะมีไฟลักบอกตาม map นะครับมันก็จะเดินตามได้เลยทุกคนไม่ต้องเสียเวลานะอันนี้คือแบบผมเดินเป็น guideline ให้สักเกาะหนึ่งนะครับทุกคนคือถ้าทุกคนเล่นเกาะแรกได้แล้วว่าทีเนี้ยทุกๆเกาะมันก็จะง่ายขึ้นไงครับ เข้าใจไหมครับ อ่ะนะอันนี้ทุกคนก็ลองดูกันนะผมก็จะเดินไปบ้านดาดันนะครับไปส่งเหล้าให้กันนะครับ ก็จะเป็น quest story นะครับอ่ะพอเรามาส่งเสร็จปุ๊บ เราก็ออกมาคุยกับดาดันเพื่อเอา quest ตีโจรตรงเนี้ย quest ตีโจรผมแนะนำเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ใส่เอ่อโค้ดคูณสองเนี่ยตรงนี้เป็นจุดฟาร์มที่ดีครับเขาจะให้เราไปตีโจรนะพอเราตีโจรหกครบหกตัวเราก็กลับมาทำนี้ได้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมี quest ต่อเนื่องจากนี้แต่ว่า เราสามารถกดยกเลิกแล้วก็รับ quest ดาดันใหม่ได้ซึ่งเราก็จะตีเป็น loop อะเรื่อยๆเหมือนกับเล่นใน Blox Fruits พวกเนี้ยครับเราก็ทำได้เรื่อยๆ จนถึงเวลที่กำหนดเพราะว่าบาง quest นะครับเป็น quest story อะ เราก็จะต้องใช้เลเวลที่แบบ ถึงอะมันจะมี recommend level ว่าเราต้องเลเวลเท่าไหร่ในการรับ quest นี้ได้อะไรเงี้ยครับ วิธีการเช็คเลเวลก็ไม่มีอะไรมากครับ เดินไปคุยกับเจ้าตัว quest เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่ถึง ผมเลยพยายามแนะนำให้เล่นแบบเล่นตามเนื้อเรื่องไปด้วย ตัว quest ก็จะมี active แต่ส่วนไอทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็น quest เนื้อเรื่องเป็นตัวบอสนะครับ ผมก็ยังยังคงให้ทำเป็นตัว quest active แบบ loop ก่อนนะครับ เป็น storyline ก่อน เพราะว่ามันจะจำเป็นต้องใช้เลเวลในการทำทำ quest เข้าไปทุกคน มันจะแบบถ้าเวลไม่ถึงมันก็ทำไม่ได้อะเผื่อเด็กไม่เข้าใจนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็จะวนทำ quest ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการส่งเอ่อ shovel นะครับเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรว่า shovel พลั่วอ่าพลั่วนะครับ ให้กับ ให้กับเจ้า เอ็น พี ซี นะครับ ที่ต้องการที่จะทำแบบทำนานะครับ แล้วก็จะมี quest พวกทำทำนาอะไรก็จะดูแตกแหวกแนวดีนะ เรียกว่าเป็น storyline ที่แบบมันดูแบบไม่จำเจนะครับ เอาง่ายๆอ่ะนี่ก็เดินตามผมไปนะ ไม่ต้องเสียเวลาแบบอะไรนะ คือคุณสามารถเปิดโทรศัพท์หรือเปิดอีกเครื่องหนึ่งเล่นตามผมได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ get ก็ดูให้จบแล้วก็ไปเล่นก็ได้ครับผม อันนี้ผมก็ทำ quest นะเนี่ยผมเดินให้เป็น guideline เลยนะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็รับ quest ต่อครับ แล้วก็พอเราเสร็จ quest นี้เราก็คุยกันเหมือนเดิมอ่ะ คือมันหมายถึงว่ามันไม่ต้องแบบไปทำ quest เดิมๆซ้ำๆเราก็สามารถวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คือคนที่ทำ quest loop ตรงนี้เสร็จ storyline เสร็จอะมันก็จะเวลเกือบถึง limit ที่มันจะต้องไปทำ quest บอสแล้วอะหลักๆคือถ้าจับจุดได้คือเราก็จะไปทุกเกาะได้หมดเลยครับเนี่ยผมผมก็ทำให้เสร็จแล้วอาจจะเป็น quest ส่งของต่อเห็นไหมมันต่อเนื่องกันเลยมันไม่ต้องแบบเฮ้ยคุณทำ quest นี้สิแล้วคุณจะได้ไป quest ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบดูน่าเบื่อใช่ไหมเด็กๆก็จะเบื่อกัน แต่เด็กๆก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมาเล่นยังไงไม่เข้าใจเพราะว่าด้วยความที่ Roblox มันก็จะเน้นเนี่ยเกมเป็น loop ๆใช่ไหมผมเลยแนะนำว่าให้เราลองเปิดประสบการณ์แล้วก็ลองเดิน map ก่อน พยายามแบบสำรวจ map เยอะๆครับแล้วก็จะเข้าใจวิธีการเล่นมากขึ้นคือบางจุดเนี่ยมันมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเจอพวกจุดซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะแบบเจอจุดที่แบบมันน่าสนใจนะครับผมก็เลยแบบลองแบบเออมาอธิบายการเล่นพื้นฐานให้ทุกคนเข้าใจกันดูนะครับอันนี้ผมก็จะถึง quest ใกล้ถึง quest ตีบอสแล้วทุกคนคือบอสเกาะนี้นะครับจะบอกก่อนว่าจะมีทั้ง mini boss แล้วก็มีบอสเกาะบอส mini boss ก็จะมีทั้งเลเวลสิบนะครับส่วนถ้าเป็นบอสเกาะนี้ก็จะเป็นเลเวลสิบสองก็จะเป็นบอสหมูป่าอยู่ตรงที่เราตี bandit เมื่อกี้เลยนี่ผมก็จะมาคุยกับชาวนาชาวนานี่เขาก็จะให้เราไปเอ่อตีบอส mini boss แต่ผมเรียกว่า mini boss ดีกว่า mini boss โจรมันก็จะมีโอกาส drop ดาบแต่บางคนก็จะเรียกเป็นบอสเพราะมัน drop ดาบไงเออจะเรียกเป็นบอสก็ได้อันนี้ผมยังเวลไม่ถึงสิบผมก็เลยต้องเอ่อทำการตีมอนผมก็เลือกเป็นมอนเจ้าวัวนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็น item เป็นขาหมูอะ <laughs> ไอ้ขาหมูอะไร <laughs> ไม่ใช่แล้วเนื้อวัวนะครับ <laughs> ก็มันก็จะเป็นเหมือนแบบพอกินแล้วเราได้ได้ได้เลือดอะเออเหมือนกินเขาเรียกว่าอะไร potion เออจิบ potion หน่อยแต่เป็น potion เนื้อนะครับ <laughs> มีดจัด ทีนี้เราก็จะไปตี quest เจ้า mini boss ที่ผมบอก แต่จะเรียกเป็นบอสก็ได้นะ ชิวๆเลยทุกคน ถ้ามาสองคนนี่ยิ่งชิวเลยระบบปาร์ตี้ก็ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์มาบอกได้ ผมสามารถทำคลิปสอนให้เพิ่มได้นะครับ เอ่อ ตรงนี้เราก็จะตัดไปแล้วกันจนถึงนะครับ โอเค มาถึงตัวบอสแล้วก็จะมี cutscene สักนิดนึงนะ มันก็จะ act หล่อหน่อยนะ มันเหมือนทรงเท่อะไรเงี้ยครับ เราก็จะเดินไปตีบอสกันนะ พอมีสองคนมันก็จะง่ายครับ มันก็จะแบบคนหนึ่งตีอ่ะมันก็จะตกเป็นเป้าหมาย แล้วก็เอาอีกคนหนึ่งมาสลับตีต่อเป็น line up ตีอย่างเงี้ย เดี๋ยวดู เห็นปะพอตีตามเนี้ยมันก็จะไว เนี่ยเห็นไหมไวมาก ไม่ต้องเสียเวลา แล้วพอเราตีเสร็จนะครับ เราก็จะมีพวกบางทีมันอาจจะแบบจบเลยจบเลยก็ได้แบบเสร็จ quest อะบางคือบาง quest บอสอะมันจะเป็นเหมือนเราลง dungeon อะทุกคน แล้วเราก็แบบ พอเสร็จแล้วมันก็จบจบ story ของมันอะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องฟาร์มเวลจนไปถึงเกาะต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าคือถ้าเราทำ quest story ครบอะครับ มันก็จะปลด quest story เกาะต่อไป แต่ว่ามันจะมีเลเวลบอกว่าเกาะต่อไปต้องใช้เลเวลเท่าไหร่อยู่ ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนไปเช็ค Trello อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บ Trello ไว้ให้ใต้ลิงก์ description แต่ไม่ทราบว่าแบบนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองทิ้งไว้ดู แต่อันนี้ผมฟาร์มด้วยแบบการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอะทุกคนแบบ มันก็จะแบบช้าหน่อยนะครับ แต่คลิปที่ผมทำมานี่คือเป็นคลิป speedrun ที่ผมสอนเด็กๆ แล้วก็น้องๆที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นพื้นฐานนะครับ อันนี้ผมก็เอาตัวน้องเด็กผู้เด็กผู้ชายมาไม่รู้มาส่งให้กับ farmer นะครับ เพื่อจะได้แบบเสร็จ quest ทีนี้มันก็จะมี quest สุดท้ายเป็น quest final ของเกาะนี่แหละ ก็คือไปตีเจ้าหมูป่า อันนี้ผมรู้จุดอยู่แล้วก็เดินตามผมได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่แล้วใน map เห็นปะตรงนั้นอะผม มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น big quest แล้วกันนะถ้า big quest มันจะขึ้นตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่สามารถรับได้เพราะเราใช้เลเวลในการเล่นนะครับ หลักๆคือเดิน quest ตามที่มันไกด์ก่อน แล้วพอเสร็จไปส่ง quest ต่อไป ไอ้ตรงเครื่องหมายตกใจมันก็จะมี quest ให้เรารับต่อ แล้วก็วนไป story story ทำไปเรื่อย ถ้าใครที่เวลไม่ไม่แบบไม่ถึงกับ ยังไม่ถึงจุดที่แบบเราสามารถรับ quest บอสหรือตีบอสที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะขึ้นเป็นสีแดง เป็นฟอนต์ขึ้นมาว่าคุณต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ในการเล่นอะไรประมาณนี้ก็พยายามอ่านๆนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็เปิดภาษาไทยในการอ่านได้นะครับ พอเราเข้าใจแล้วทีนี้เราก็จะไปทุกเกาะเลย เพราะว่าทุกเกาะมันจะ concept นี้เลย เน้น story คือใครที่เข้าใจในเรื่องวันพีซอยู่แล้วก็อาจจะเล่นง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่เคยดูวันพีซพี่แนะนำว่าให้พยายามเกาะตาม storyline เกมที่มันกำหนดไว้ให้เรา แล้วที่เหลือจริงๆ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่โค้ดคูณสองอ่ะก็ ก็พยายามแบบเหมือนที่ผมบอกอะไปหา quest ที่มันเป็น quest มอนอ่ะ แล้วก็ตีรอบๆ พอตีเสร็จแล้วก็ไปส่งเจ้าของ quest แล้วก็กดยกเลิกเพื่อไม่ให้ไป loop ต่อไป เพราะว่าไอเกมนี้มันเน้น quest แบบเดินทางอ่ะ มันเน้นแบบทำเหมือน story ในเรื่องอ่ะเออ อันนี้ผมก็เสร็จ quest เจ้าเอ่อทั้งหมดแล้วในเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรีวิวการเสกเหรียญละกันนะครับ อ่ะผมจะไปซื้อเจ้า Log Pose ก่อนนะครับอันนี้จะเป็น Log Pose เกาะต่อไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น log post ของเกาะนี้นะ ทุกคนสามารถซื้อไปได้นะครับ เพื่อแบบบางทีแบบเราอาจจะอยากกลับมาเกาะแรกไง แต่เราไม่รู้ว่าเออมันทางไหนวะอะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวผมไปหาตรง เอ็น พี ซี เสกเรือนะครับ มันอยู่ตรงหน้าเกาะนะครับ ที่จะเป็นเหมือนท่าเรือตรงนี้นะครับ ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ บางเกาะก็จะมีให้เราซื้อแบบเป็น log post แถวๆนี้ก็ลองสังเกตกันบ้างนะครับ มันต้องเดินทั่วๆ map อันนี้ผมจะสอนวิธีการเสกเรือเราก็ซื้อเรือก่อนนะครับ แล้วก็เห็นสัญลักษณ์นี่ไหมเรากดไปปุ๊บก็จะมีจุด spawn เราก็สามารถเลือก spawn ได้ พอ spawn เสร็จแล้วเราก็ ขึ้นเรือแล้วก็ไปเกาะต่อไปเลยตาม quest ที่มันบอกมาให้เรานะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน นะ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สอนประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปสู่ช่วงจบคลิปกันเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนฟาร์มนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องจูโฮมเมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสอบถามหรือให้ช่วยเล่นอะไรก็สามารถทักมาใต้คอมเมนต์นะครับ หรือ description ก็จะมีข้อมูลกับโค้ดต่างๆให้นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
お前はもう死んでいる。